นะครับ ค่อนข้างสิลำบากเนาะ FC ได้ดูเนาะ นะครับเขาไปได้แค่นี้ แต่เขาไปลึกกว่านี้ น่าสิเป็นแค่นี้เนาะครับ น่าสิมีอยู่แค่นี้ครับ นี่ครับ ที่เขาลงไปฝั่งทางนั้นเนาะ ก็มาอยู่แถวนี้เนาะ มันก็ทะลุกันเบิดเนาะครับแถวนี้ ทำเป็นอันนี้ลงไปเนาะ มันก็คือสิไหลลงไปทางโค้งพุ่นแหละครับ นี่ก็มีจอมปลวกขึ้นเนาะ เข้าไปข้างในเนาะครับ ปืนเข้าไป FC พา FC เข้าไปดูแล้วครับ นี่คือถ้ำผาแดงเนาะครับ สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เขามาชมช่องเซอร์ชาชาแนล มื้อนี้สิพา FC มา เดินแถวแถวริมโขงเนาะครับ แถวแถวถ้ำผาแดงแก่งแสนฮักเนาะครับแถวแถวบ้านเรางามเนาะครับ วันนี้ก็สิพา FC มา เดินดูบรรยากาศ เดินดูวิว ตาม ลำน้ำโขงเนาะครับว่าสิเป็นจังไดเนาะครับมื้อนี้ก็ แดดอยู่แต่แดดบ่แห้งปานใดแต่ก็ แต่ก็ยังร้อนอยู่เนาะ นี่ก็เวลาประมาณสิบโมงกว่าๆใกล้สิบเอ็ดโมงแล้วเนาะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งมาฮอด เดี๋ยวสิพา FC ลงไปเดินดูว่าถ้ำผาแดงนี่ มันสิเป็นจั่งใด แก่งแสนฮักนี่ มันสิเป็นจั่งใดเนาะครับ นี่ครับ ทางไปดูหิน น้ำตก หินเสียว ถ้ำผาแดงลงข้างล่างเนาะ ตอนนี้ไปทางซ้ายมือนี่ไปดูหิน หินเอียงละเพิ่นว่านะ เขียนบ่เบิดเนาะแล้วก็น้ำตกหินเสียว ไปทางขวาแล้วก็ลงไปถ้ำผาแดงเนาะครับ เดี๋ยวสิพา FC ลงไปดูถ้ำผาแดงก่อนเนาะครับ ตรงนี้ สิไปดูหินซะก่อนก็ ก็ลงไปดู ถ้ำผาแดงก่อน ครับทางลง แม่นบ่ละทางลงบ่ละนี่ ใส่ถ้ำผาแดงอยู่ใส่ ว้าว นี่ครับวิว ทิวทัศน์ มีเสียงเพิ่นจัดงานหยังเนาะน่าสิเป็นทาง ประเทศลาวเนาะ ใส่ถ้ำผาแดงอยู่ตรงใด ถ้ำผาแดง มีบ่โอ้ตรงนี้เนาะ นี่ก็เป็นถ้ำน่าสิเป็นตรงนี้มั้งถ้ำ ก็คือว่าถ้ำผาแดงเนาะ แต่ว่าเข้าไปบ่ได้เนาะมันตื้นเอ้ยมันต่ำ เตี้ยเนาะ เดี๋ยวสิพยายามถ่ายให้ FC ได้ดูใกล้ๆเนาะ ตัวถ้ำผาแดง เนาะครับ โอ้ โหเขาไปเลือกบ่เนาะแต่ว่าเขาไปบ่ได้ มันก็เป็นถ้ำเป็นอันนี้นิดหน่อยเนาะครับเพิ่นแต่ว่าเพิ่นว่า ถ้ำผาแดงว่าซั่น ตรงนี้ก็เป็น คล้ายจอมปลวกเนาะแต่ว่าก่อตั้งแต่ข้างบนลงเนาะ ตรงนั้นผมว่าเขา ไอ้เนาะ โอ้ นะครับ ค่อนข้างสิลำบากเนาะ FC ได้ดูเนาะ นะครับเขาไปได้แค่นี้ แต่เขาไปลึกกว่านี้ น่าสิเป็นแค่นี้เนาะครับ น่าสิมีอยู่แค่นี้ครับ แต่ว่าเพิ่นว่าถ้ำผาแดงเพิ่นว่า ก็บ่ฮู้ว่า จังใดอะเนาะ นะครับ แค่นี้แหละครับ ก็ถ้ำผาแดงเพิ่นว่า แต่ว่าผาแดงแนวใดเนาะ เพิ่นตั้งตั้งชื่อให้ชื่อเนาะ นะครับเบิดแค่นี้ครับ บ่มีหยังเนาะครับ ทำตื้นๆแล้วเนาะครับแต่ว่าเพิ่นว่าทำ อ่ะ พา FC ก็มาดูให้สงสัยเนาะ บ่มีหยังเนาะ ก็ได้ออกไปแล้วเนาะ นะครับ ทางเข้าก็ได้ ก็บ่มีหยังเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ได้ดูแหละถ้ำผาแดงเพิ่นว่า แต่ก็บ่มีหยังเนาะ ทางเข้าไปก็แค่นี้ละ บืนเข้าไป เอฟ ซี พา เอฟ ซี เข้าไปดูแล้วครับ นี่คือถ้ำผาแดงเนาะครับ นี่ครับทางเข้าไปก็ ซื้อว่าสี เตี้ยๆเนาะแต่ว่า เพิ่นว่าถ้ำผาแดงมันก็เลยพา เอฟ ซี ลุยเข้าไปดูเนาะครับ เพิ่นว่าถ้ำผาแดงเพิ่นว่า มาทางนี้ก็เป็น วิวเนาะ ก็ดูอีกหน่อยเนาะ ตรงนี้ก็บ่มีแล้วก็สิแม่นตรงนี้แหล้วครับ ตรงนั้นมันก็สิไปแต่ว่าอันตรายเนาะตรงนั้นเนาะ อันตรายเกิน นี่เพิ่นว่าแก่งแสนฮักตรงใดบ่แก่งแสนฮักคนว่าเนาะ ไป ขึ้นไปบัดนี้ อยู่ฝั่ง ทางนั้นเพิ่น จัดงานอยู่เนาะครับ ว่ามันก็มีรถจอดอยู่สองคันเนาะ พา FC ลงไปทางนี้มีอย่างทั้ง มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งครับ รถใหญ่คันหนึ่งเนาะครับ เพิ่นใส่เพิ่นมาเที่ยวกันเนาะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าผาเนาะ ตรงนี้ก็บ่มีหยังเนาะครับ เป็นหน้าผาหนาเนาะ เป็นต้นไผ่ต้นหยังเนาะเกิดขึ้น ถ้าเป็น ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่ ก็ค่อนข้างสิค่อนข้างสิ หนาแน่นนั่นต้นไผ่เนาะ นี่ครับตรงนี้เป็น สงอนฟ้าเนาะ สงอนหิน นี่ครับ เนาะ ก็เป็นสงอนหินเขาว่า ผาเป็นเถิบ ผาเถิบเนาะ เป็นผาหนา ผายื่นออกมาซื่อเนาะข้างล่างก็ เป็นน้ำอยู่น้ำหยังนะเนาะแต่ว่ามันก็บ่มีหยัง นี่นะ ข้างบนก็ แค่นี้ครับ บ่มีหยังดอกเตี้ยๆเนาะตรงนี้ บ่มีหยัง ประมาณนี้ ตกหินเสียวเพิ่นว่าอยู่ตรงใดบ่ ตัวเดียวข้ามไปหั่นก็ ถ้ำผาแดงเนาะเดี๋ยวลงไปเมื่อกี้นี้ พอมันติดๆกันนี่ นี่นี่ไง ถ้ำผาแดงน่ะสิมาทะลุตรงนี้เนาะ สิมาทะลุกันตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็สิเป็นทางน้ำไหลออกมาครับ นี่นะครับน่าจะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ำผาแดง ขนาดที่มาทะลุนี่เนาะครับจากฝั่ง ผมว่านะ นั่นแหละ เอาไปผู้ใดเนาะครับ ว่ามัน เตี้ยเนาะติดพื้น ครับ นี่ครับ ก็บ่มีหยังเนาะ เพราะว่าเข้าไปข้างในบ่ได้เนาะ มันก็คงสิไปทะลุ ฝั่งนั่นแหละครับ หินเสียว บ่ฮู้ว่าอยู่ตรงใดเนาะ ตรงนี้มั้ง อ๋อถ้ามันเป็นทาง น้ำไหลลงมาอยู่นี่เนาะ สิแม่นตรงนี้แล้วมั้ง นี่ น่าสิแม่นตรงนี้เนาะครับ ถ้าหน้าน้ำ หน้าฝนนี่มันสิไหลตกลงนี่เนาะน่าสิแม่นตรงนี้แหละครับ เพราะมันเป็นตะไคร่หินอยู่เนาะ มันเป็นตะไคร่แต่ยังอยู่ขาบมันยังมีอยู่เนาะครับ น่าสิแม่นตรงนี้ล่ะ พูดละครับ นี่ก็อยู่ ริมๆฝั่งโค้งเนาะตรงนี้ ไปบ่ได้ เอฟ ซี เดินทางด้านนี้เนาะ แถวนี้มั้ง สิเป็นน้ำตก หินเสียว เนาะนี่ ว่าก้อนนี่มัน มันง่อยตะพังอยู่เนาะนี่ ใกล้สิลง สิลงตอนแรกก็บ่ลงเลยเนาะ โอ้โห อาจจะเป็นแถวนี้อะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เขียนบอกเนาะหรือว่าเขียนบอกอยู่ตรงใด หาบ่เจอเนาะครับ เลยพา เอฟ ซี เดิน มาดูอีกเรื่อยๆเนาะครับ ก็ดูๆไปอะครับ รายละเอียดก็บ่ค่อยเยอะ บ่มีหยังเนาะ นี่บ่ หิน เพิ่นว่า เออน่าสิแม่นอยู่เนาะ ป้ายบ่มีเนาะ นี่บ่น้ำตกหินเสียว เนาะครับนี่ ข้างล่างนี่มีแต่ป่าไผ่เนาะครับ แม่นแถวนี้มั้งครับนี่ ก็บ่มีหยังเนาะ นี่ มันธรรมดา เป็นหินธรรมดาเนาะ สิแม่นนี่ครับ น้ำตกหินเสียวคือจังหวะเนาะแม่นบ่บุอ่านถือกะ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยครับเด้อ บ่มีหยังนะ นี่แม่นนี่ครับเนาะเป็นด่านหินอยู่ พอบ่มีป้ายที่ชัดเจนเนาะก็เลย ตอบบ่ถูกเนาะ มันเขียนบอกแค่แค่นั้นก็พอละก็เบิดละ ตอนนี้ก็มี มีปูนมีหยังเพิ่นมาปิดไว้อยู่เนาะ แต่ว่าสิแม่นตรงนี้ล่ะครับ น้ำตกที่เพิ่นว่าเนาะ ก็ต้องเป็นจะเป็นที่ ตรงมาหน้าฝนเนาะครับ บริเวณรอบๆนี่ก็ ตกนั่นก็ บ่ฮู้ว่าเป็นทับบ่เนาะ เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งจักหน่อยเนาะให้ FC ได้ดู ว่าแถวรอบๆใกล้ๆกันนี่มันมีหยังแหน่ บริเวณใกล้ๆเนาะ เพราะว่าข้อมูลน้อยมาก จุดเด่นจุดนี้มันก็ บ่ฮู้เนาะก็ฮู้แต่ ที่เพิ่นเขียนไว้ก็ ถ้ำผาแดงแก่งแสนฮัก แล้วก็ อิหยังล่ะมาทางนี้ คือภูคือผาทั่วไปอะเนาะครับ วันนี้ก็สิน่าสิเป็นภูเป็นหยังนั่นล่ะ ต้นก็เป็นน้ำที่ตกน้ำไหลลงมาเนาะ ทางน้ำไหลเบิดนะแถวนี้ ทางน้ำไหลลงมาเนาะ ไหลลงโค้งเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น หรือ ตรงนี้เป็นน่าจะเป็นถ้ำลงไปเนาะ ตรงนี้ น้ำมันน่าสิมา ลงมานี่เนาะแล้วก็สิไหลลงโค้ง เพราะว่าช่วงนี้ เป็นถ้ำเป็นอันนี้อยู่เด้ คันว่าบ่แม่นถ้ำก็คือก็เป็นถ้ำอยู่แต่ว่าบ่ใหญ่เนาะ นี่ก็เป็นถ้ำอยู่เด้ เนาะครับ มันก็บ่ได้เป็นถ้ำอันนี้หรอกเนาะ มันก็แค่เป็น ถ้ำน้ำลอดซื่อๆเนาะ นี่ โอ้มีหยังเนาะ แค่เป็นถ้ำน้ำลอดก็ไปซื่อ ครับ สิเห็นบ่ นี่ครับ แถวนี้ก็ยังเป็นน้ำยังขังอยู่เนาะ แต่เป็นเป็นน้ำค่ำเนาะครับเนาะ น้ำที่ใส่บ่ได้แล้วเนาะ เพราะมันมักหมมเลยน้ำ ใส่บริโภคบ่ได้ละ นี่ก็เป็นหลืบหินเข้าไปเนาะครับ บ่มีหยังเนาะข้างใน ก็แค่เป็นหลืบเข้าไป นี่ก็มีจอมปลวกขึ้นเนาะ เข้าไปข้างในเนาะครับ พูดละ นั่นแหละครับ สิได้ดู ไก่อีกเนาะสู้ให้ซีได้ดูไกลๆว่ามีหยังบ่ข้างใน ก็บ่มีหยังเนาะ นี่ครับ ครับ มาทางนี้เนาะ ทางป่าไผ่ โอ้ทางนี้คือเป็นถ้ำใหญ่เลยเนาะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นหลืบเข้าไปเนาะเลิกคือกัน ก็สิเป็นหลืบ หลืบหินเข้าไปซื่อๆเนาะครับ ก็บ่มีพิเศษหยัง ก็มีตรงนี้เนาะก็สิแม่น อันอิหยังก็โต ขี้สูดขี้หยังชาวบ้านเขาเรียกกันเนาะ ก่อหังอยู่ ช่วงนี้มันบ่ทันมี แม่นบ่พูด มันบ่ทันมีน้ำเนาะครับ เนี่ยครับตรงนี้ เดี๋ยวภาพต้องไปเบิ่งชั้นล่างเนาะ โอ้ ส่วนนี้ก็เป็นท่าน้ำไหลลงมาเนาะครับ ตัวนี้ทำลายกว่าเนาะ นั่นแหละครับ ทำเป็นหลืบเข้าไปเนาะครับเนาะ เป็นหลืบเข้าไปข้างใน น้ำมันเสาะเนาะครับ เป็นธรรมดา อันนั้นก็บ่มีหยัง มาฟังทางนี้เนาะก็ไหลลงมานี่ครับ โอ้ ตัวนี้เป็นโถง เหล็กได้เนาะ นี่ครับ โถงมาแต่พุ่นเนาะ ก็มา อ๋อตรงนี้ก็ไปทะลุทางนั้นเนาะครับ ทะลุอีกฝั่งหนึ่งเนาะ บ่มีหยังเนาะ เป็นโถงถ้ำธรรมดานี่ก็ไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งแค่นั้นแหละ ที่น้ำไหลออกไปเนาะครับ ตรงนี้สิเป็น ถ้ำไปพูดแล้วนะครับเนาะ ตรงนี้ เป็นถ้ำเข้าไปในตรงนี้ แต่เข้าไปบ่ได้เนาะครับตรง แคบ มีต้นไผ่อะเนาะงอเหี่ยวๆทางนี้ ซูมดู ข้างในจักหน่อยเนาะครับ แค่นี้เนาะครับบ่มีหยัง นี่ครับ ที่เขาลงไปฝั่งทางนั้นเนาะ ก็มาอยู่แถวนี้เนาะ มันก็ทะลุกันเบิดเนาะครับแถวนี้ ทำเป็นอันนี้ลงไปเนาะ มันก็คือสิไหลลงไปทางโค้งพู้นแหละครับ ตรงนี้ ทำน้ำไหลเนาะ ตรงนี้ก็ มาจากเขาอยู่ฝั่งนั้นเนาะมันก็สิมาโผล่ ไหลลงมาร่วมกันอยู่แถวนี้แล้วเนาะ เป็นถ้ำแถวนี้ นี่ ลงอยู่นี่เนาะ ลงไปบ่ได้เนาะ กิ่งกากิ่งกา เนาะครับ ครับ เอฟ ซี ได้ดูนิดหน่อยเนาะ ว่าลงไปบ่ได้เนาะ นี่ครับ ก็มาโผล่แถวนี้เนาะ นี่ นี่ก็ทางหนึ่งอีกหน้าน้ำไหลลงมาเนาะ แล้วจังสิออกไปโค้งเนาะครับ สุดอยู่นี่เนาะครับจากฝั่งโน้นมา จากที่เขาลงทางนั้นเนาะ ลงไปมันก็ไหลมาเรื่อยเนาะ มาตรงนี้ มันก็สิไหลมานี่แล้วก็ออก ฝั่งโค้งเนาะครับ ออกฝั่งนะ โอ้โหเป็นทางลงบ่นี่ ทางลงไปโค้งบ่ บ่ได้เนาะลงบ่ได้อยู่ดี ตรงนี้มันสั้นเนาะ พาลาดสั้นเนาะตรงนี้ เนาะครับ ตรงนั้น น้ำตก น้ำตกหินเสียวบ่อย่างนั้นน่าสิแม่นตรงนี้แหละเนาะ มองหาป้ายบ่เจอ เขียนป้ายเยียวอยู่พูนแล้วก็ ฮอดบอนมันก็บ่มีเขียนบอกเนาะครับ บ่แม่นบ่